ให้ช่วยดลจิตดลใจให้เจอเถอะว่าโรงแรมนั้นอยู่ที่ไหน
ครับ
พอท่านผ่านโรงแรมโรงแรมหนึ่งผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้
ครับ
ก็มีกลิ่นศพ นั่นมา
ครับ
โชยมาก็ทำให้ท่านหยุดที่โรงแรมนั้นและเข้าไปตรวจสอบ
ขอฝากรายการเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี พี ด้วยนะครับ รายการที่จะรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับดำเนินรายการโดย โอ๊ค วี พี นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามและรับชมได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกดติดตามและช่วยแชร์รายการใหม่ของผมเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี พี ด้วยนะครับ เอ่อมีที่ชื่อตอนว่าลุงสอนหลาน
ครับครับครับ
ต้องต้องบอกตรงนะฮะ มีอยู่เอ่อรู้สึกจะสี่ตอน
สี่ตอน
ผมเห็นแต่ว่าผมก็ยังดูไม่หมดนะครับ พอจะพอจะจำเรื่องราวที่ท่านสอนมามาบอกกับ เอฟ ซี ได้ไหมครับว่าท่านสอนอะไรบ้างในเนื้อหาสี่ตอนนั้น เอาเท่าที่จำได้เป็นประโยชน์ครับ
อ๋อ อี พี แรกมันเป็นคำถามจาก เอฟ ซี
ถามอะไรบ้างครับ
พอดีมี เอฟ ซี เขาทักผมมาเนาะหลังจากเปิดช่องตอนนั้นก็ยังยังไม่ถึงแสนซับหรอก
ครับ
เขาถามมาว่าเนี่ย ตอนนั้นผมทำเสื้อโปโลตัวนี้
ครับ
ทำทำเป็น pre-order จอง น้องเขาเรียกว่าผมอยากสั่งเสื้อตัวนี้ให้ทันสอบ
ครับ
แต่ผมจำจำไม่ได้นะว่าน้องคนไหนผมก็พยายามผลิตให้ทัน
ครับ
แล้วเขาเขาก็บอกว่าผมอยากได้คำอวยพรจากท่านเรวัต
ครับ
พอผมใกล้จะสอบตำรวจ แล้วถ้าผมติดตำรวจเนี่ย ผมอยากทราบว่าท่านเรวัตเนี่ย จะสอนให้ผมใช้วิธีการเดินแนวทางในการทำงานราชการแบบไหน
อ๋อ มีท่านเลยว่าเป็นไอดอล
ถูกต้องถูกต้องครับ
ครับ
ก็เลยผมก็เลยเอาคำถามนั้นไปถามท่านแล้วก็เป็นรายละเอียดอย่างที่ท่านตอบ ในคลิปแหละครับ
ครับ
ถ้าให้อวยพรก็คงไม่ได้ แต่ถ้าอ่านหนังสือตามที่ท่านบอก โอกาสสูง
ครับ
ครับ
ท่านเลยว่าเคยพูด ที่ เอฟ ซี ถามเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับด้วย
ใช่
ท่านเล่าอะไรให้ฟังบ้างครับ
ในคลิปก็จะเป็นคดีสยามนนะ
ครับ
ที่ว่า ท่านเรวัต บอก คุณสยามนรับกอบเกียรติว่า ให้ช่วยดลจิตดลใจให้เจอเถอะว่าโรงแรมนั้นอยู่ที่ไหน
ครับ
พอท่านผ่านโรงแรมโรงแรมหนึ่งผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้
ครับ
ก็มีกลิ่นศพ นั่นมา
ครับ
โชยมาก็ทำให้ท่านหยุดที่โรงแรมนั้นและเข้าไปตรวจสอบ
อืม
นั่นแหละครับ
เหมือนกับวิญญาณช่วยดลใจหรือมามา กระตุ้นให้เรารู้สึก เอะใจว่าโรงแรมนี้อย่างนี้นะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมกลับไปฟังเรื่องราวของคดีสยามนนะครับ ที่ท่านเรวัตได้เล่าไว้ในรายการผมในช่วงบางช่วงบางตอนนะครับ เชิญไปชมเลยครับ
คดีสยามนเป็นคดีดัง และลุงก็เป็นตัวหลักในการที่จะต้องไปสืบ แต่ลุงเป็นประธานเผาศพให้ยาย่านะ
ครับ
สยามน
สยามน
สยามนใช่ลุงเป็นประธานเผาศพก็บอกย่าผมก็ไม่ได้เก่งนะ แล้วก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากและไม่มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนแต่ผมจะช่วยคุณ ถ้าจุดไหน ย่าช่วยดลใจหน่อย ว่าถ้าจุดไหนมันมีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้อง ก็ส่งข่าวบอกหน่อยก็จุดธูปก็บอกเขาอะบอกวันวันเผาศพ ทีนี้เราต้องไปไล่ไทม์ไลน์ว่าคุณหมอเนี่ย เข้าไปนัดเจอไอ้มือปืนเนี่ยตรงไหนนัดเจอผู้รับงานเนี่ยตรงไหน ระหว่างขับรถไปก็กินศพ กินศพ เหม็นเลยนะเหม็นลืมเลย
ฟุ้งมาเลยครับ
ฟุ้งในรถเลยฟุ้งในรถเลยฟุ้งในรถปุ๊บลุงก็จอดแวะเข้าโรงแรม นั้นโรง น่าจะชื่อโรงแรมสายลมนะ ก็ไปถามถามบ่อยว่าเฮ้ย มีคุณหมอนี่มากินที่นี่ไหม เขาบอกมากินมากินกับใครอ๋อมากินกับ คนนี้ลูกเขยนักการเมืองหรือมีใครอีกมันก็โยงได้ทำให้ต่อจิ๊กซอว์ได้ เสร็จแล้ว ตอนลงไปใต้ไปตามหาคุณหมอเนี่ยว่าคุณหมอไปกินที่ร้านอาหารไหนอะไรยังไงหาจนกระทั่งเจอร้านแหละว่าคุณหมอเนี่ยมากิน กินเหล้ากินเบียร์ที่นี่ มีกับแกล้มก็มีแหนมมีถั่วทอดบิลเป็นเงินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ แล้วพยานเนี่ยกลัวพอรู้เป็นคดีดังพยานก็หนีกลับนครศรีธรรมราชลุงก็ จะเดินทางมาที่นครศรีธรรมราชเพื่อตามพยานคนเนี้ยเป็นพยานพฤติเหตุสอบไม่สามารถเอาผิดหมอได้ จะทำให้หมอหลุดด้วยซ้ำไปเพราะวันวอเวลานอที่เกิดเหตุหมออยู่ภูเก็ตนะ ปรากฏ จะข้ามสะพานไอ้ข้ามสะพานข้ามคลองอ่ะมันไปเหยียบอะไรไม่รู้ยางยางระเบิด รถยางระเบิดยางอะไหล่ก็ไม่มีลม โอ้ยกูจะหายางอะไหล่ที่ไหนวะเนี่ย ก็ต้องขึ้นแม่แรง เอายางออกไปเพื่อไปปัก ก็ เป็นจังหวะที่ท่านพันเอกชัยชาญเงินมูลเนี่ยโทรไปบอกเรวัตคุณอยู่ไหนเราก็บอกมันอยู่กระบี่หรือพังงาหรืออะไรก็ไม่รู้นะบอกไอ้จบมันหนีไปอยู่ที่นั่น แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์ยางระเบิดนะ ลุงก็มาถึงนครศรีแล้วก็ขี้เกียจกลับไปที่โน่นแหละอันนั้นก็เลยไปบุกจับไอ้บรรจบนินห้อยได้คนเดียว เพราะไม่มีใครไปด้วยไง
ที่พาเฮียแม็กไปตัดผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เอาไอ้นิรวัฒน์เนี่ยไอ้แม็กเนี่ยตอนนั้นอยู่ปสามมั้ง
ครับ
อยู่ปสามน่าจะอยู่ปสามก็แม็กนี่เขาจะคล่อง
ครับ
สมัยเป็นสวัสดิด่านมะขามเตี้ยเนี่ยแม็กนี่ก็จะปั่นจักรยานไปดูคุณพ่อเขาเล่นกันตรงนั้นนะมีบ่อนตรงนี้นะเจ้าแม็กเนี่ยแววตำรวจมันออกนะเจ้าโม่ก็ยังเด็กอยู่เอาเจ้าแม็กไปตัดผมบอกแม็กถ้าคุณพ่อยิงกับเขาว่าหนูวิ่งย่อๆตัวไปข้ามไปฝั่งโน้นนะ อันเนี้ย อีกอันหนึ่งก็คดีที่เขาช้าง คดีที่เขาช้างในช่างเขาเป็นในช่าง เป็นในช่าง เก่าเป็นในช่างเก่า <coughs> ก็มีฐานะนะ และไปซื้อที่ดินบนเขาช้าง ที่ดินนี่สวยมากนะเป็นทางขึ้นมีศาลเจ้าขึ้นไปเหมือนบนยอดเขาเลย แล้วพอขึ้นไปมันเหมือนปล่องภูเขาไฟเลยพื้นที่เป็นร้อยไร่เลย ในช่างเนี่ยเขาก็ไปทำไร่ทำสวนอยู่เป็นบ้านเป็นบ้านล้างอยู่นะเป็นบ้านล้างอยู่ ก็ <coughs> แกไปโดนฆ่าตาย โดนฆ่าตายหลายวันแล้วไปอยู่ใกล้ๆหนองน้ำแล้วก็โดนฟัน โดนยิงด้วยโดนฟันด้วย ข้างบนมีน้ำพุสวยเลย ตอนนี้ในช่างเนี่ยท่านมีภรรยา มีลูกอยู่แล้วอยู่ที่ภาคใต้อยู่ที่สงขลา แต่ว่า ท่านก็มาซื้อตรงนี้ปลงแล้วไงก็เลยไปได้แฟนอีกคนหนึ่งเป็นแฟนอายุน้อย ไม่มีพยานเลย ไม่มีอะไรรู้เห็นเลย ก็ต้องเอ๊ต้องใช้ ไปบอกศพอีกอะ จุดธูปดอกเดียวก็ไปบอกในช่างครับต้องช่วยกันหน่อยนะเพราะผมไม่รู้เลย ผมไม่รู้เลยว่าคดีมันอะไรและในช่างมันโดนฆ่าตายบนภูเขา เขาช้างตำบลวังกระแจะอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เช็คอะไรไม่ได้เลยแต่มีสัญญาณโทรศัพท์นะข้างบน
ครับ
โอ้เป็นพื้นที่ที่ดีมากเลย เราก็ไปสืบสืบจนกระทั่ง ไปรู้ว่าในช่างเนี่ยท่านเป็นคนไม่ยอมคน เป็นคนไม่ยอมคนเขาก็เอารถมาขายให้ท่านมั้งเอารถโฟวินมาขายและเป็นรถเถื่อน แกก็ไม่ยอมไม่ยอมปุ๊บไอ้พวกนี้ก็เลยจะมาฆ่าก็ต้องเช็คย้อนกลับไปที่ภาคใต้ ว่ารถคันที่ในช่างซื้อมาเนี่ยซื้อมาจากใครอะไรไง วันวอเวลานอที่เกิดเหตุเนี่ย ไอ้พวกนี้มันอยู่ที่ไหน วิญญาณในช่างเนี่ยจะตามเราตลอดนะ จะตามกลิ่นศพแล้วบอกว่าเอากลิ่นธูปไม่ได้เลยเอากลิ่นศพว่ามันเหม็นมาเนี่ยนะอันเนี้ยเนี่ยเออบอกว่าถ้าจะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย ก็ขอให้เป็นกลิ่นธูปก็แล้วกันกลิ่นเหม็นนี่มันกินข้าวไม่ลงนะมาเนี่ยนะ อันเนี้ยก็จะมีเหมือนกับมีเรื่องวิญญาณมาเกี่ยวข้องด้วยนิดๆหน่อยๆนะ
ครับ
แล้วช่วงลุงสอนหลานตอนสองมีอะไรบ้างครับเนื้อหาที่ น่าจะเป็นสาระสำคัญ
ผมถามท่านอันนี้เป็นคำถามที่ผมถาม
ครับ
เพราะผมรับราชการเนาะ
ครับ
มันก็มีจังหวะที่สนุก จังหวะที่ทุกข์จังหวะที่ท้อ
ครับ
ผมก็เลยถามท่านว่าตลอดชีวิตรับราชการท่านเนี่ย ท่านเคยมีคำว่า ท้อไหม ท่านบอกมี
ครับ
นั่นแหละ เพราะตำรวจเนี่ยคำว่าท้อเนี่ยมันมีไม่เยอะหรอก โดนร้องเรียน
ครับ
เวลาตำรวจทำงานเนี่ยไม่ใช่เราไปยิงเขานะโอ๊ต
ครับ
คนร้ายมีปืน เก้า มม สิบเอ็ด มม เราก็ปืนสั้นมันเสี่ยงดวงกันตลอด เสี่ยงดวงกันตลอด เสี่ยงดวงกันตลอดแล้วก็ ไม่เขาตายก็เราตาย มันแตกต่างกับ ฝ่ายข้าราชการทหารที่เขารบนะจะมีเครื่องบิน พิสูจน์ทราบเครื่องบินบอมก่อนปืนใหญ่ยิงทหารราบถึงจะเดินเข้าไปตำรวจนี่มันยิงกันปั้ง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 มันก็ปืนเราก็ปืนยิงกันระยะไม่เกิน หกเจ็ด เมตรมา เพราะนั้นทุกภารกิจก็จะเสี่ยงตลอดไม่ใช่จับเขามายิงนะ
ครับ
เป็นการวิสามัญ แล้วถ้าเราไปหลายๆคนเนี่ยมันจะหนี เราไปกันเยอะมันจะรู้ตัวหนีแต่ถ้าเราไปคนเดียวยึดนี่ตำรวจมันชักสู้ทุกที ก็ได้ยิงกันทุกทีได้ยิงกันทุกทีนะ แต่ว่าที่ขำมีเรื่องไอ้สายันสาลีบุตร ร้อยตำรวจเอกสายันสาลีบุตรที่สามร้อยยอดตอนนี้เป็นร้อยตำรวจเอกแล้วมั้ง
ครับ
ลุงเรียกมาไอ้ฉิง ไอ้ฉิงนะร้อยตำรวจเอกสายัน มันดวงดีมากเลย คนร้ายขว้างระเบิดมานะ ไอ้สายันขับตะไอ้วิ่งตามไปเนี่ยคนร้ายขว้างระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก ว่างมาไอ้สายันไม่รู้ไปเหยียบไอ้ กอหญ้าดินดินเป็นหลุมแล้วปึ๊บ ล้มไปหน้าทิ่มดงทิ่มดินเลยแล้วขึ้นมามันยังไม่รู้คนร้ายขว้างระเบิดเลยบอกไอ้สายันมึงรอดมาได้ไงวะ หนูว่ามันรอดมาได้ไงเราคิดว่าไอ้สายันเละแล้วคนร้ายแม่งขว้างระเบิดใส่ แล้วมันเป็นหลุมและหญ้าขึ้นเต็มเลยไอ้สายันวิ่งตามไปสายันเหยียบ ปึ๊บหน้าทิ่มไปเลยแล้วไม่โดนระเบิดเลยไม่โดนระเบิดเดี๋ยวนี้ลองถามสิ
หมอบอัตโนมัติ
ไม่ใช่หมอบมันมันแต่สายันนี่เขาเป็นคนเก่งมาก เวลาไปค้นบ้านใครเนี่ย คนอื่นค้นไม่เจอต้องให้สายันค้นเขาจะละเอียดค้น ยาม้าซ่อนตรงไหนปืนซ่อนตรงไหนสายันจะเจอ ก็มีอันเนี้ยนะนอกจากนั้นก็ไม่ขำมีแต่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทั้งนั้นนะ
ครับ
มา มีตลกก็มีเจ้าสายัน
คำถามต่อไปครับลุง เวลาลูกน้องลุงโดนยิงเนี่ยเวลาไปปะทะแล้วโดนยิงเนี่ย เมื่อลุงทราบข่าวเนี่ย จริงไหมครับ พอลุงทราบข่าวลูกน้องโดนยิงลุงจะยกเลิกภารกิจทุกอย่างเพื่อที่จะไปดูลูกน้อง
ใช่ คือ มันเป็นหลักเลย
ครับ
หนึ่งคนร้ายที่ถึงกับกล้ายิงตำรวจในขณะที่ไม่ใช่ตำรวจไปกินเหล้าเมายาร้านอาหารไปทะเลาะกับเขานะไอ้อย่างนั้นก็ปล่อยมันเถอะ แต่ถ้าเขาไปทำภารกิจไปจับยาเสพติดไปจับคนร้ายแล้วเขาโดนยิง หนึ่งต้องรีบไปต้องรีบไป ยกเลิกภารกิจทั้งหมดนายจะนัดนายสั่งให้ไปพบก็บอกลูกน้องผมโดนยิงครับก็ไปเอาตังค์ไปให้เขาก่อน ไปตังค์ไปให้ครอบครัวเขาแล้วก็ตามล่าไอ้นี่ให้ได้ ตามล่าคนร้ายให้ได้เพราะว่ามันอุกฉกรรจ์นะ
ครับ
ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะถ้าเราไม่จัดการเนี่ยไม่ได้ถ้าเนิ่นช้าก็ไม่ได้เดี๋ยวมันหนีไปเดี๋ยวนี้ มันนั่งรถนั่งเครื่องบินไปเนี่ยเจ็ดแปดชั่วโมงมันก็ไปยันเชียงใหม่แล้ว นะมันต้องตามให้เร็ว ก็จะต้องกลายเป็นคนต้องพร้อมตลอดเวลาพร้อมที่จะทำงานตลอดเวลา
ครับ
นะ มันเป็นเรื่องปกติบำรุงขวัญกำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชา นะร่วมเป็นร่วมตายกันแต่ถ้าไปกับลุงนี่ไม่มีเจ็บนะ แต่มันไปกันเองอะมันจะไปเจ็บกันแล้วก็รายงานมาแต่ถ้าไปกับลุงนี่ไม่ต้อง ก็เหมือนกับเรามี ไปพูดเดี๋ยวเขาหาว่างมงายเหมือนเรามีคาถา คาถาคุ้มหน้าคุ้มหลังมีดหลวงพ่อเดิมมา ก็จะคุมในทีมด้วยนั่นเป็นความเชื่อลุงนะมา
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาไปเองอะไรเองมันเจ็บกันเรื่อย เดี๋ยวก็โดนยิงเดี๋ยวเจ็บโดนหน้าอกทะลุโอ้โห แต่ลุงจะไม่โดนลุงจะไม่โดน ไม่ไม่โดน ถามต่อได้
ครับ
แล้วเห็นว่าที่ช่องมีคลิปลับของเล่าตาด้วย
อ๋อใช่ครับ
ต้องต้องขอบพระคุณนะครับคลิปที่ที่ผมได้เอามาลงในรายการเนี่ยก็เป็นคลิปจากช่องของท่านรัชพล ก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านนะครับเอามาให้ผมลงนะฮะ อันนั้นเป็นช่วงเวลาที่ท่านยังเป็นผู้บัญชาการปสนะฮะ
ใช่ครับเป็นผู้บัญชาการปส
เหตุการณ์นั้นใครเป็นคนไปถ่ายครับ
อ๋อมีนักข่าวอาชญากรรมครับเขาส่งมาให้
ครับ
เขาส่งมาให้ว่า เป็นคลิปที่ท่านเรวัตไปคุยกับเล่าตา
ครับ
คือนักข่าวคนนี้เขาจะเป็นคนติดตัวท่านเรวัตเลย
อ๋อเป็นนักข่าวประจำเลยนะ
ตอนท่านเป็นผู้บัญชาการใช่ใช่ครับ
ครับ
เขาก็จะถ่ายไว้เยอะมาก มีหลายคลิปที่เขายังยังหาไม่เจอ
ครับ
ครับ
แล้ว ช่วงเวลาที่รับราชการมาครับบางที เอฟ ซี ก็อยากจะทราบว่าคนที่ เป็นนามสกุลเดียวกับท่านเป็นญาติพี่น้องกับท่านเนี่ยครับเป็นลุงเป็นหลานเนี่ย ท่าน ใช้วิธีไหนในการสั่งสอนหรือในการแนะนำท่านรัชพลครับเวลาท่านที่ใช้คำว่าลุงสอนหลานอะ ในชีวิตประจำวันอะท่านสอนแบบไหนครับสอนแบบคำพูดหรือสอนแบบการกระทำหรือท่านยังไงฮะในบุคลิกของท่าน
ทำให้เห็นครับ เอาอย่างผมตอนเด็กเลยเนาะ ลุงก็ จะรับราชการย้ายโยกย้ายย้ายพิเศษบ่อย
ครับ
ก็จะอยู่ต่างจังหวัด แต่ก็เดือนหนึ่งจะกลับมาหาแม่ครั้งหนึ่งก็คือย่าผมแล้วก็ปู่ผมเนาะ เวลาลุงจะกลับมาเนี่ย ผมจะ alert ละ แม่ผมพ่อผมจะ alert ละตัดผมต้องให้เกรียน
ครับ
ต้องทำตัวให้สะอาด
อืม
เวลาลุงเรียกใช้ต้องวิ่งให้ไวต้องไปให้ไว
ครับ
เพราะลุงเขาจะเป็นคนเสียงกังวานน่ากลัว
ครับ
แต่ใจดีนะ
ครับ
แต่ลึกๆแกท่านเป็นคนใจดี
ครับ
ก็เลยโดนฝึกมาตอนเด็ก มันก็มีเหตุการณ์หนึ่ง ตอนนั้นผมอายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ ผมเข้าไปที่ ไร่ที่กาญจนบุรี ผมนั่งกินข้าว
ครับ
ท่านก็กินนั่นแหละ ผมก็นั่งกินข้าวตรงบันไดทางลงบ้านเนาะ พอท่านกินเสร็จ ท่านก็เดินลงมาผมก็กินทีละคำตอนนั้นปวดฟันเลย
ครับ
ท่านก็มอง มองเสร็จ ไอ้ห่าแดกข้าวเงี้ยไปจับโจรไม่ทันหรอก
<laughs>
นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนผมเลยผมต้องกินข้าวไวๆแต่
alert alert ตลอด
กินข้าวห้ามเหลือ
ครับ
มันเป็นสิ่งที่คนจีนที่บ้านสอน
อ๋อก็ถือ
ถือครับ
ครับ ขอฝากรายการเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี ไอ พี ด้วยนะครับ รายการที่จะรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับดำเนินรายการโดย โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามและรับชมได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกดติดตามและช่วยแชร์รายการใหม่ของผมเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี ไอ พี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับ ยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับ ท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับ ติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ